โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม rov และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
You dare appear before me?
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปมาเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวสกินของ Tulen เนาะที่ได้มาวันนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เล่นเป็นไง จะบอกก่อนว่าก็ไม่เล่นเก่งมากอะไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยเหมือนกัน <laughs> อาจจะเล่นผิดพลาดไปบ้างเนาะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเข้าไปในเกมไปดูกันนะ โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างกับสกินนี้ อือทีนี้ท่าเต้นที่ได้มาแถมมาด้วย <laughs> ไม่ได้แถมดีซื้อมา โอเคครับ นี่เราไปเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ด้วย เรียกว่าอะไร เอฟเฟกต์วิ่ง ให้มันเข้ากับสกินนี้ <laughs> ซึ่งจะก็เอาจริงๆก็ไม่ถนัดเล่นตัวนี้ป่าหรอกนะ <laughs> แต่อยากเล่นก็เลยแบบเอามาลองเล่นดู จริงถนัดเป็น mage มากกว่า แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้ <laughs> นี่เล่น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปตีเลยแล้วกัน อื้อ ชุบ เออ สวยอะชอบ โอเค เดี๋ยว เออ ลืมออกของป่า อ่ะ เห็นไหม เล่นเมดเพลิน ลืมเลย ฉันต้องออกของป่า เอาละ เวลช้าแน่เลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวออกของป่าก่อนแล้วกัน อ่ะ อึ๊บ คึบ อุ้ย เมื่อกี้ ยุยดิ ที่เรียกอะไรนะ ยุยเหรอหรือยุยอี้ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละเอ้ย เกือบโดนลาแล้ว เอาขอโทษครับ กดผิด ปาดผิดไปหน่อย <laughs> ไม่ได้เล่นนานจริง ลืม กลัวแจกแค่นั้นแหละ เอ้ย จะพยายามไม่แจกแล้วกัน เอ้ย นี่เนี่ย โห เวลช้าแน่เลยอะ เอาละ โอ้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  ไอ้ฟอร์เรนห้าวจังแฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเกือบเกือบเกือบเร็วอ้าวอุ้ยหูเกือบตาย โหดจัง โหดไปแล้วไม่ไหวแล้วกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวดูถ้ากลับนะโคตรเท่ เปิดประตูกลับบ้าน อืม ฮึบ กลับบ้าน มาเร็ว เออฟอเรนมันโหดจัง รีบโหลเดี๋ยวเดี๋ยว ชุบออกมาช่วยทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ไหวนะเนี่ยอ้าว ก็คือฟาร์มไม่ได้นะฝั่งนั้นก็แย่งฟาร์มต่างหาก เออ อยากได้ ultimate นะถ้ามี ultimate ก็น่าสนใจอยู่นะโอ้โหหนีดีกว่าไม่รอดไม่น่ารอด เออเหนื่อยจริงๆเลยทำไมเกมนี้มันเดือดจังนี่ โอ้ตกใจ คิดว่าจะโดนคิวซะแล้วลืมไปว่าพวกเดียวกัน <laughs> ไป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 โอ้โห ยู เอ อ๋อ ยู เอ ไม่ใช่ยูใช่ปะรู้สึกจะชื่อ ยู เอ ปะ <laughs> เฮ้ยนี่เนี่ย โอ้ยพยายามแล้วนะ แต่มันดูเบาจังเลย อื้ออื้อนี่เนี่ย เอ้ย โอ้ ไม่รอดเกือบคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้ยกลับเถอะไม่ไหวแล้ว เปิดประตูกลับบ้าน นี่เน่ฮึบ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 ไปกันเลย ชุบ โอเค โอ้โอ้โอ้ข้างล่างดูเดือดมาก ดูเดือดจริงๆน่าเข้าไปเหลือเกิน <laughs> ไม่เดี๋ยวไปเก็บคีย์ข้างบนก่อนแล้วกันเออโอ้ข้างล่างดูเดือดมากเลยอะ โอ้ ชุบ นี่เนี่ยฮึบ นี่เนี่ยเอ้ยฟอเรน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยอย่าเข้ามาโอ้ย ไม่รอด เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะฟอเรนเดี๋ยวเหอะซุปจัดการมันเลยจัดการมัน โอ้ยชีวิต เหนื่อยแท้ <laughs> โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเกมนี้ อ่าแล้วฝั่งนั้นฟอเรนเก่งซะด้วย ใช่ปะรู้สึกว่ามันเก่งอ่ะเดี๋ยวไม่รู้ดูเรื่อยๆแล้วกัน ชุบ นี่เนี่ย ฮึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยอย่ามาอีกนะไม่มาใช่ไหม เออนี่เนี่ย ไปต่อฮึบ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  ชึบ ชึบชึบ ทำไมรู้สึกตีเบาจัง <laughs> จะตายไหมเนี่ยเออ ฮึบนี่เนี่ยนี่เนี่ยปุ้งคุ้มป่ะไม่รู้จะใช้ไปแล้ว เออชิบชิบชิบ นี่เนี่ย นี่เนี่ย คือ ชอบ skill สองจังโคตรสวยอะ เออ ชอบ skill สอง ultimate สุดละ skill หนึ่งธรรมดาไปนิดนึง อืม เนี่ยแต่มันช่างช่างใจอยู่ว่างว่าเพิ่มเวทกับเพิ่ม เอช พี เอาอะไรดี เพิ่มเวทแหละ น่าจะเหมาะกับ Tulen มากกว่า อืม นี่เนี่ย ไอ้ไม่ธรรมดานะอินูเมียโอ้เมื่อกี้มือลื่น อินูเมียไม่ธรรมดาแล้วนะเฮ้ยยุย ไม่ยูเอ มา เอ้าว่าจะใช้ ulti ซะหน่อย ไม่ใช่กับมังกรเฉยเลย โอ้ยอุ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยตีมังกรหน่อย อ่าขอบคุณครับ อ่อนๆอยู่ เออ เออได้แหละ โอ้ป่าฝั่งนั้นเกิดแล้วมั้งน่ะ อืม นี่กัน กันซีซี คือเอาแฉกเอาเวทดีไหม เออเออฟอร์เรนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวฟอร์เรนเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าโอ้โห แล้วคิวไปสี่แบบไม่ตายเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว shutdown ให้ดู <laughs> จะได้ shutdown หรือเปล่าดูเวลเราด้วย <laughs> โอ้ย หกห้าโอ้ยดูเดือดเวอร์ตรงนี้ดูเดือดมากเฮ้ยไวโอเก่งอะนะ ไปต่อ เดี๋ยว อย่าให้เจอนะฟอร์เรนเดี๋ยวเดี๋ยวจะตีให้ยับเลย <laughs> เออก็ยังชั่งใจอยู่ว่าเป็นอะไรดีหรือเป็นความเร็วดีไหมไม่ไม่ดีไม่ดี ไม่เวทก็ เอช พี แหละที่คิดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ เอาฟอร์เรนมานี่ฟอร์เรนมานี่มานี่ฟอร์เรนต้องเจอกับเรานี่เน่ อือ นี่ไง <laughs> เดี๋ยวเจอกันฟอร์เรนไม่ใช่ ปรากฏโดนฟอร์เรนเล็งรัวๆ <laughs> ตีบูต่อเอ้ยเอ้ยยูเอเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เฮ้ยยูเอลายนักนะเราเอ้ย ไม่มี ulti ถ้ามี ulti นะ รอดแน่ยูเอ เฮ้ย mage ใหม่ก็เก่งนะจริงเห็นคนเล่นเยอะมันได้เรื่องระยะมั้ง นี่เด็โดนไหม เออคิดว่าจะเก็บอุ้ยฟอร์เรนมาอีกอะ เออคิดว่าเล่นฟอร์เรนเก่งแล้วทำอะไรก็ได้ โอ้ไม่ได้หนีเถอะ เละอะเละไม่ไหวแล้วโอ้แต่คิวสูสีมากเลย แต่ฟอร์เรนก็ปาไปสี่แล้วว่าเมื่อกี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเออ โหดเกิน คนเล่นฟอร์เรนเป็นนี่โคตรเก่งเลยเก่งก็คือเก่งเลยอะแต่ถ้าเล่นไม่เป็นก็คือไม่ไม่ไหวเลยอะ <laughs> อย่างเราพยายามแล้วไม่รอด
No matter how many there are, I will burn them all.
เอ อ เดี๋ยว อืมเก็บตรงพุ่มด้วยนี่เนี่ย ฮึบเนี่ย โอ้ย ยูเอะนิสัยไม่ดีเลยลายนะเราอะลายมาก เออน่ากลัวจริงๆเลย ฮึบ มา เดี๋ยวยูเอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูเอะ เล่นเก่งนะใช่ไหมเล่นเก่งนะใช่ไหมได้ได้ยูเอะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอ้ยยูเอะมันก็โหดอะฟอร์เรนก็โหดโอ้เละแน่เลยเกมนี้ไม่น่ารอด เออไปต่อฮึบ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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปฆ่ายูเอะวิ่งไปฆ่าฟอร์เรน ใครก็ได้สักตัวนึงเถอะไม่ไหวแล้ว โหดเกิน ฮึบ ไงดีนี่เนี่ย ฮึบ เฮ้ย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  จะจัดฟอร์เรนเหรอไม่มีเราได้ยังไง นี่เนี่ย <laughs> ฟอร์เรนเราแค้นมาก
An ally has been defeated.
เออ จัดยากมากฟอร์เรนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ นี่เนี่ย เออ ไปต่อ แหม่ยูเอะ น่าจัดการจริงๆเลย นี่เนี่ย แค้น แค้นนี้อีกนาน ระวังไว้ให้ดียูเอกับฟอร์เรนระวังตัวไว้ระวังตัวไว้ โอ๊ยพลาด แค้นเกินหัวร้อนหัวร้อนจริงๆนะเนี่ย เจอเมื่อกี้ไปคือหัวร้อนมากโอ้ย โอ้ยเหนื่อย เล่นไปก็เหนื่อยไป อื้อ มาฮึบฮึบ เฮ้ยช่วยหน่อยสิไม่มีใครว่างเลยอะไปไวโอเลตก่อนดีไหม เอ้ยเอ้ยไวโอเลต เออ โอ้ย ไม่ไหวแรงไม่พอเบาไปหน่อยเสียดายเสียดาย ยี่ถ้าแรงหน่อยนะได้ละเออ อ่ะ คือ ไอแฮม อยู่ไหนกันมานี่ออกมาดิเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นี่เนี่ยนี่เนี่ย อืม ระวังตรงนี้ระวังตรงนี้ เราว่าต้องมีมาแน่ๆดักเลย ไม่มี แหมไวโอช่างน่าอร่อยจริงๆอืมอิโรเมียลาล่ะ เสียดาย เสียดายเมื่อกี้โรเมียมันลาดเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเอาไอ้ชนะก็พอดูตานี้มันโหดไป เยอะเอ๊ะ อู้ไม่ไม่ไม่พอพอพอกลับกลับ ไม่ไหว
An enemy has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหว โหดเกิน เอ้า โดนลาดมาโดนลาดเออเอาแล้ว กลับแล้ว โอ้ยโอ้ยเหมือนจะกลับไม่ได้ <laughs> อย่างน้อยก็ช่วยกันไปก่อน อ้าวเราจะช่วยกันตีอ้าวกลับบ้านกันไม่ไหวแล้ว
Tower has been destroyed.
ไม่กันบ้านแล้วกัน โหดูไม่มีใครดูเลย นี่ไง เป็นหน้าที่ของป่าใช่ไหม <laughs> แต่ต้องบอกก่อนว่าเราเล่นป่าก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนานๆจะเล่นได้ แต่อยากเล่นไง ตำแหน่งนี้มันลงพอดี โอ้ฟอร์เรน โอ้แต่เกมนี้มันตึงมืออะฟอร์เรนกับยูเอะมันโหดเกิน โอ๊ย หนาไปทะลุไม่ได้ คิดว่าจะทะลุได้สิ เอ๊ะไปต่อ ปึ๊บ เฮีย กลับบ้าน นี่เนี่ย ไปต่อฮึบฮึบฮึบ มา อยู่ในการออกมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้โหฟอร์เรนนะ
Ally has been defeated.
เออ โอ้ไม่ตายด้วย เสียดายอันติจัง ไปอยู่ ว้าวเลยเออเสียดาย เอ้ยนี่เนี่ยไม่ทัน โอ้ยทำอะไรก็ไม่ทันนะ มันจะมียังไม่พร้อมใจเย็นๆทุกคน โอ้โหอยู่เกมไม่น่ารอด เอ้ย แพ้แน่เลยอ่ะ <laughs> เอ้ยเหนื่อย เฮ้ยจะรอดไหมอุ้ยเกือบแล้วยูเอเดี๋ยวเดี๋ยว ยูเอมันก็ได้ระยะฟอร์เรนก็ระยะใกล้เก่งอ่ะโอ้ยไม่รอด
Your tower has been destroyed.
ไปไปไปยูยูเอ อุ้ยทันตีได้นะเมื่อกี้ เสร็จแล้วโอ้ยเสียดาย cooldown นานอ่ะ
An enemy has been defeated.
<laughs> ที่จริงก็ cooldown นะแต่ก็คือแบบเหมือนไม่ช่วยตอนนี้ <sighs> โอ
Your hesitation will be your undoing.
้ ไงดีนะฮึบฮึบฮึบ โหน่าเก็บยูเอเหลือเกินเดี๋ยวตรงนี้ก่อน โอ้ยยูเอกลับมาแล้วมั้งเนี่ย
An enemy has been defeated.
เออฟินิกเก่งก็ยังไม่กลับกับยูเอ
No matter how
เฮ้ยอยากจะวิ่งไปลาจริงๆเลย
I will.
An ally has been defeated.
จะได้เจอหรือ เปล่า เจอไหม แล้วว่าไม่น่าเจอกลับแล้วมั้งเนี่ย
Double kill.
เจอใครอะฟอร์เรนแทน โอ้ยอย่าเข้ามา เออ โอ้ย ซุปขอโทษนะเราไม่ไหวจะอยู่แล้วรอบนอกแล้วกันนะ เออ ชุบชุบชุบ นี่เนี่ย เอาให้ถึงสามสิบก่อนแล้วกันแล้วค่อยคิด ว่าจะเอาไงต่อกับชีวิตต่อจากนี้ดี อึ๊บนี่เนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ เอ๊ะให้มันนะ ชุบชุบไปไหนกันหมดแล้ว มาหาเราหน่อย มาให้คิวหน่อย โอ้ย ฟอร์เรน ฟอร์เรนก็ไม่กล้าเข้าหาเรา ฟอร์เรน social distancing ไง ไม่เกี่ยว มาสิ สู้ฟินิกซ์สิ ฟอร์เรน มาสิ มาสิ พร้อมมาก พร้อมลาด เฮ้ย ไปไหนกันหมดแล้ว โอ้โห ล่างดูเดือดมาก ฟินิกซ์ลักลาด เอาเลย ฟินิกซ์เอาเลย ขอให้ชนะก็พอ จะชนะหรือเปล่านี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โทษ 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 เบาไปหน่อย โอ้โห เมื่อกี้ ulti มันว่าวหลายรอบแล้ว จะพลาดตลอดแหละ ปึ๊บ สาม สอง หนึ่ง ดูสิ มีตัวไหนให้ลาดไหม แรงเกิน แรงเกิน โอ้ย ฟอเรน ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา โอ้ย ดู ว้าวแย่ ulti เสียดาย เสียดาย ulti จังเลย เอาเป็น Boomstick แล้วกัน เผื่อแบบนัดเดียวจอดอะไรเงี้ย แม่ พุ่ง โอ้ย ซุปทำดี แต่คือเราไม่มี ulti แล้ว เอ เก็บได้แล้ว โอ้ย อย่างน้อยก็เก็บ kill ได้ ultimate อะแฮ โดน shutdown เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
Enemy has been defeated.
น่ากลัว เดี๋ยวอาจจะโดนฟอร์เรน shutdown ไม่ไม่ฟอร์เรนก็ยูยูเอสักตัวหนึ่ง เฮ้ยเหนื่อยจัง อืม หรือเผลอๆโดนเพน่าคิว shutdown เฮ้ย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  แหมคิดว่าจะกล้าเข้ามาโถเอ้ย เข้ามาหน่อยก็ไม่ได้โถฟอร์เรน ไปตรงนี้เป็นเพื่อนหน่อยไปให้ไหม นำไปหน่อยสิเอาไม่นำโอ้ยตัวยิ่งบางๆอยู่ เฮ้ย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  ไม่น่าเลย โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ยเหนื่อยโอ้ย โอ้ฟินิกเก่งมากครับสุดยอดฟินิก เราไม่ไหวแล้วอยากรีบจบจังเลยดูไม่น่ารอดอ่ะ เออ เอ้าทำไมว้าไปตรงนี้คุณ โอ้ยจะโดนไหมเนี่ยเออเอ้ยไม่โดนหรอก
An enemy has been defeated.
เออฟินิกเก่งแฮะ เก่งมาป่าไหม อุ้ย มึนเลยโดนนกเข้าไป เละละเละเอื้อ คือ จะไหวไหมเนี่ยโอ้ปุ๊บเจ็บเจ็บเจ็บ มามาสิเข้ามาสิ มาสิ กลาง skill หนึ่งรอแล้วนะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย มา มาสิมาสิไปไหนกันมานี่มานี่ โอ้ย นก โอ้ยแล้วแช่แข็งด้วยนะ โอ้ยโอ้ยฟอเรน เฮ้ย ต้องไปปะโดนลุมขนาดนี้ฟอเรนก็นี่เกิน โหดเกิน นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยปิดเกมเลยได้ไหมนี่ ปิดเลยได้ไหมไม่ไหวแล้วเหนื่อย เออแต่ว่าเล่นอุ้ยอุ้ย เล่นอะไร โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วคุณฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนชื่ออะไรนะ Tulen โอ้ย ลงท้ายด้วยเลนเหมือนกันอีกนะ เอ อ เหนื่อยจริงๆออกอะไรดี นี่นั่นออกมั่วมากเลยตอนนี้ เอออันนี้แล้วกัน เอ๊ะแล้วจะเอาอะไรออกล่ะ เออหรือเอาของฟาร์มออกดี เออนั่นสิ ช่างมันเถอะไหนๆก็เก็บมาตั้งกว่าจะครบสามสิบเก็บตั้งนาน มา ยู เอ มาแล้วเริ่ม shutdown แล้ว เริ่มเก่งแล้ว ยู เอ ไม่ไหวไม่ไหวนี่ชอบท่าวาร์ปเลย ประทับใจท่าวาร์ป อืม อุ้ย มาเล่น ซานิก็เข้ามา ยู เอ เดี๋ยวเจออย่าเจอห้าวนักใช่ไหมห้าวนักใช่โอ้ <laughs> ว่าวกลับมาที่เดิมเออเออดี เออทำดี ไม่ <laughs> เป็นไร ยู เอ เป็นของหวาน <laughs> ตลกดีแฮะ แล้วเหอะอย่างน้อยก็ได้แค่แค้นแล้วหนึ่งแมตช์ <laughs> แค่แค้นแบบ ยู เอ ก็น่าจะงงอะไรเนี่ย นี่ ไปไหนดี บนไหม ปึ๊บ เคลียร์คีปแล้วกันนะ อืม มาคนเดียวก็มันไงว่าเราเจอว่าไม่น่ามาคนเดียวโอ้ยโอ้ยอันตรายอันตราย เออ มาละปล่อยไป ไม่ไหวไม่ไหว โหดเกินโหดเกิน ถ้าเมื่อกี้อยู่ก็คือโดนลุมสามนะไม่รอดหรอก เปิดประตูกลับบ้านเลยนะ คือสวยจัง คือ โคตรเท่ เออ Tulen เท่จริงๆเลยอ่ะอืม Tulen ก็น่าเป็นลูกรัก จี เอ็ม ป่ะรู้สึก skin Tulen ก็เยอะเหมือนกันนะ ระดับ Miracle มีตั้งสองสามสองสาม skin แล้วป่ะ เอออุ้ยอุ้ย เนี่ยเห็นไหม โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะช่วยทันไหม ไม่ทันแฮะ เออขอโทษโทษโทษขาสั้นไปหน่อย อยู่ในพุ่มป่ะแฮะปรากฏโดนโดนล้วงเนี่ย เละ
Will be your undoing.
เฮ้ยจะรู้ไหมนะเล็งกันเองโน่ อุ้ย
Upon the air!
ผมคิดว่าจะโดน ก็เช่นกุล <laughs> อะไรนี่ มันยากอะฟอร์เรนก็ฝ่ายพุ่งด้วย ยูเอก็คือแบบเล่นระยะได้ดีอะเออ เล่นไปลุ้นไปจะชนะไม่น่าชนะไม่น่า อุ้ยอุ้ยฟอร์เรนเฮ้ยเฮ้ย skill หมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย skill หมด โอ้ยนิดนึง ไม่ไหว เละไม่ไหว เออเละไม่ไหว เออเออซุปซุปจัดดิซุปจัดดิซุปจัดดิ โอ้ซุปหนีเถอะไม่ไหวละลุมโอ้โหเอาห้าลุมเลย ไม่ตายให้รู้ไหม เออ
An enemy has been defeated.
หดเกินหดเกินออกอะไรดีวะนี่เอาอะไรออกก่อนดีกว่า
Has been defeated.
เออ เออหรือตอนนี้เราจะไม่รอดดูไม่ไหวแล้วเกมดู โดนดันกลับซะแล้วจะชนะไหมเนี่ยโอ้ย หรือออกอะไรดีเอานี่ออกได้ดีไหม <laughs> ออกเป็นเจาะเกาะเวทแทนจะคุ้มกว่าไหมนะอุตส่าห์เก็บทำของตั้งนาน
Destroyed.
เออ นี่แหละเฮ้ยไม่ตายแฮะ
Ally has been
นิดเดียวเยี่ยม คือ
An enemy has been defeated.
เฮ้ ย สั้นเอฟินิกก็เก่งนะเนี่ย เรานี่แทบแบบโอ้ย เออโอ้ นี่เนี่ย พนักงานการเลนครับ ไม่เป็นฝ่าละเหนื่อย เออเล่นแย่เราล้วงไม่ค่อยได้เลยแฮะ
Few are worthy of the
เออ มามันตรงนี้เราว่าตรงนี้อันตรายอันตรายทุกคนมาช่วยดูหน่อยอ้าวไม่มีใคร อ้าววืดอ่ะคิดว่าจะมีใครเอออ่ะตรงนี้ก็ได้ นี่เนี่ย ซุป นี่เน่เฮ้ยเพน่าเหรอ แม่กลัวแค่ฟอร์เรนนะตอนเนี้ยฟอร์เรนกับยูเอเนี่ยเพื่อเฮอยูเอในพุ่มเอามาอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มแล้วก็แบบดักฆ่าเราก่อน เหนื่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสิ ยูเอก็กลัวเรากันนะเจอเราก็คือ ulti ละ ulti ใส่ละ เออ มาสิ นี่กะลาจัง จะไม่เกิดเนี่ยอุ้ยเจ็บนะ เออมาสิมาสิ อุ้ย อย่าโดนไล่เออช่างมันเถอะ มาป่ามาเดี๋ยวเราไปแค่นี้เอง ไม่ได้เราเล่นเราเล่น เออโดนมีลูเมียเก่ง โอ้โห ก็ผมอยากเข้าไปจังเลยครับแม่
An ally has been defeated.
เอ้ย เสียดายจังเฮ้อ
Shut down.
เออชัดดาว เก่ง
An ally has been defeated.
เก่งมากครับ มาสิมาสิมาสิเข้ามาสิเข้ามา สิแล้วก็หนี
No matter how many there are, I will burn them all.
โอ้ ยโอ้โห ทั้งเกาะเวททั้งไอ้นี่เลยอะไอ้ที่แบบหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไม่ตายโอ้ อันตรายเหลือเกินฟอเรนโอ้โหโอ้ยโอ้ยอุ้ย
Your tower has been destroyed.
เออไม่ตายด้วยเหนื่อยอ๋อแต่เกาะหมดแล้วนี่นะเอ้ยเกาะมันก็มานี่แน่จำไปหน่อยสิเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
Swan, your hesitation will be your
ดูไวโอด้วยทุกคนไปดูไวโอเลยเอ้ยไวโอมาแล้ว
Lighting flame!
เหนื่อยไวโอไหนไวโออยู่ไหนแค่แอบมาดันป้อมเหรอ
Few are worthy of the gift of precognition.
ว้า นี่เลยนี่เนี่ยนี่เลยโอ้จบจะชนะไหมเนี่ยเกมนี้โดนดันกลับแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ฟอร์เรนเนี่ยน่ากลัวจริงเลยฟอร์เรน
What is mortal peril to me?
อือฮึบฮึบออกมาออกมาเหอะออกมาเหอะอย่าเลยอย่าเลยออกมาเถอะออกมาเถอะไม่ไหวโอ้ยซานีมาข้างหลังทุกคนระวังซานีใครก่อนดีซานีกับฟอร์เรน
Been defeated.
โอ้ยไม่รอดตีเบาไปโอ้ยเสียดายซุปสู้สู้ซุปสู้สู้ความหวัง
An ally has been defeated.
หมู่บ้านอีกนิดนึงซุป โอ้ยพอเถอะซุปกลับเถอะกลับกลับไม่ไหวอ่ะโอ้โหดเกินดูโดนไล่อยู่โดนหนึ่งโดนเห็นหน้าเพหน้าฮะโดนเพหน้าไล่อย่าไปกลัวดิซุปข้างหลังก็คือมาอีกพวนนี่ฟอร์เรนก็มาจะรอดไหมรอดปะเฮ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอดโอ้เละละมั้งแพ้ละมั้งเนี่ยเหนื่อยอ่ะเออแต่ก็สนุกดีไปกินก็โอเคนะใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะไม่ต้องสุ่มหรอก <laughs> โอ้ดูฟอร์เรนคิวตั้งสิบสองโอ้ยโหดเกินโอ้เพน่าให้เพน่าตีป้อมสิครับ <laughs> โอ้ยเหนื่อยเอาเลยจะจบก็จบไม่ไหวแล้วนะว่าแล้วอ่ะไวโอเลตมาแล้วเออดีมาดิมาสิมาสิเข้ามา
Your tower has been destroyed.
เออดีมาเดี๋ยวจัดไวโอเลตเองแค้นมานานละแอบดันป้อมใช่ไหมเราอะฮะแอบดันใช่ไหมเมื่อกี้เราเห็นนะ ยู เอ เหรอเดี๋ยว ยู เอ จะเจอกันหน่อยอยู่ไหนพี่เออ โอ้ย ยากจังแฮะ คิดอยู่ว่าขายโลกิเคิร์ดดีไหมนะ <laughs> ก็น่าขายอยู่นะ เพราะว่า อืมช่างมันเถอะจะจบเกมแล้ว
An enemy has been defeated.
คิดช้า ไป แต่จริงก็ไม่เหมาะมาเล่นป่าหรอกมั้ง เราเล่นป่าไม่ค่อยเก่ง ไว้เก็บ นี่เลย เยี่ยม เฮ้ย ปิดเกม ปิดเกม ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องจบ ต้องจบ ไม่ไหวแล้ว วิ่ง วิ่งไปเก็บ วิ่งไปปิด เฮ้ย ดูป้อมล่างหน่อย ไม่มีใครไปป้อมล่างเลยเว้ย ทุกคนจะอยากปิดเกม โอ้ย เดี๋ยวฟอร์เรนเกิดขึ้นมาแย่แน่ รีบเร็ว รีบ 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 โหนี่ก็วิ่งเร็วสุดแล้วนะ ต้องลบของไว้เนี่ย เปลี่ยนเป็นโจมตีไว้เนี่ย
No matter how many there are,
เออ เอาให้จบ ให้จบ
I will
ตีป้อม ตีป้อม
them all.
เออ ตีป้อม ตีป้อมอีกนิดเดียว เออ จบแล้ว โอ้ย พี่ว่าจะแพ้ โอ้ย พลิกไปพลิกมาเหนื่อยมากเลย โคตรเหนื่อยเลย <laughs> โอ้ยแต่ก็ชนะ คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมาดูสกอร์กันนะใครได้ เอ็ม วี พี อ่า ไม่ได้แฮะ เออ เราคิดว่าฟินิกซ์จะได้ แล้วเราไม่น่าได้แล้วล่ะ ดูคิวกับ คิวกับนี้น่าจะพอๆกัน คิวกับสกอร์ กับเดท เก่งนะลัมเบอร์ เออ เก่งทุกคนเลยครับในกิในเกมนี้ สุดยอด <laughs> มีเรานี่แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันพวกรายละเอียดแล้วก็ไอเทมเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็ แปดจุดสาม อ่ะ นี่มันที่สุดท้ายนี่นะ เออ ช่างมันเถอะ เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยแหละ เอามาเล่นป่ามันก็แปลกๆหน่อยเนาะ เปล่าหรอกเล่นไม่เป็นเอาจริง <laughs> รายละเอียดอื่นก็ตามนั้นเลยเนาะ ก็ออกไอเทมอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ เข้าไฟอย่างน้อยเลย สิบสาม ครั้ง คนอื่นเข้ากัน ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบแปด เออ ไม่แปลกที่จะไม่ได้ เอ็ม วี พี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คิดเห็นไงกับสกินนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะ อ่า ฝากสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วย เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะ เพราะใช้เพียงเลข โอ ไอ ดี เท่านั้น โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปมาเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย